คำถามนี้มีอยู่ว่านะครับ เคยเจอปัญหาอะไรในงานมิตรแท้ที่คุณคิดว่ายากที่สุดแล้วผ่านมันมาได้หรือแก้ไขอย่างไร คำถามนี้มาจากคุณครูพี่ตุ้มนะครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ที่ยากที่สุดที่คิดว่าเคยเจอตั้งแต่ทำงานมา คือปีนี้เลยปีล่าสุดประมาณเดือนสอง เจอลูกค้าเคลมฉ้อฉล มีการเปลี่ยนตัวผู้ขับขี่ และลูกค้าไม่ได้แจ้งเรา ด้วยการที่เราเป็นตัวแทนเราเป็นคนขายกรมธรรม์ฉบับนี้ด้วยตัวเองจึงมั่นใจในตัวลูกค้ามาก ว่าลูกค้าไม่ได้เคลมฉ้อฉล คือลูกค้าโทรมาบอกว่าที่ คือสามีเป็นคนขับรถ ลงข้างทางไปชนกับต้นไม้ ไม่มีคู่กรณีตอนนั้นเหตุเกิดตอนตีสอง แล้วทีเนี้ย ลูกค้าคนที่เกิดเหตุต้องไปห้องโรงพยาบาล เป็นคลินิกอนามัยแถวบ้านนะคะ อยู่บ้านนอกจังหวัดอุบล